ดูท้องฟ้าสิครึ้มแชะ หิมะก็ตกเข้าไป ตกเข้าไป โอ้ยลมแรงด้วย ลมแรงด้วย ลมแรงด้วย มาแล้ว สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาชม การแต่งตัวออกไปนอกบ้านที่เมืองหนาวประเทศหนาวติดลบ30เขาทำกันยังไง <laughs> ติดลบมากกว่า30บางครั้งมากกว่านะ บางทีลบ40ลบ50ก็มี อุปกรณ์ของเด็กก็จะมีชุดนี้ชุดอยู่บ้านแล้วก็ใส่ชุดนอกข้างนอกเอาอย่าโยนสิคะ
Robot.
เนี่ย put pants snow pants ก่อนนะคะ
I ready.
อันนี้คือ snow pants
Robot. Robot.
เดี๋ยว snow pants first อ่ะ
No pants.
มามามา มาใส่
I'm asking.
ใส่ ยืดจริงๆเลยเอาใส่ใส่ใส่ เราจะได้ออกจากบ้าน แต่งตัวก็หมดเวลาแล้ว อย่าห่วงเล่น อาใส่
Huh? Oh, a tag. I have to take off the tag. Off my new coat. I think I need gloves, you know.
นี่ Oshkos
I don't
Oshkos แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของเด็ก เรียนเสื้อผ้าดีมาก คุณภาพดีมาก แต่ว่าบางรุ่นก็หนักเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะดีอ่ะแต่รุ่นนี้เลือกเบาสุดแล้วนะ ของเด็ก
My glove.
ไม่มีสีชมพู มีแต่สีนี้
Okay. Ready?
สีชมพูมันไม่มีไซส์
1, 2, 3, take it off.
ใส่ snow pants แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาว ใส่ถุงมือด้วย เดี๋ยวแม่ดึงให้ เดี๋ยวก่อนเอากรรไกรมาตัดดีกว่า เนี่ยกัดเนี่ยเก่งเก่งเดี๋ยวระวังบาดมือ เขาจะมีป้ายบอกลบ30ขึ้น คืออยู่ที่นี่ต้องซื้อเสื้อผ้าประมาณลบ30นะ คืออุณหภูมิจะ standard อยู่ที่ประมาณ3ลบ30โดยประมาณโดยเฉลี่ยแล้ว
I put every cup on my
เป็นชุด ประมาณนี้ ของเด็กน้อย ใส่เสื้อกันหนาวที แล้วก็ใส่ถุงมือใส่ถุงเท้าใส่หมวก ที่นอนกับพื้น ตามด้วยอันนี้ Oshkos เหมือนกันยี่ห้อใช่ไหมใช่เออ ใช่เพราะซื้อร้าน
1, 2, 3, 4, 5.
Oshkos อันนี้กันหนาวกันน้ำได้ด้วย คือกรณีที่
Mom, is it long feet?
โอเคเวทคือกรณีที่แบบว่า มันหนาวมากแล้วมีหิมะก็แบบนี้ดีกว่าแล้วมันเบารุ่นนี้มันจะเบามันจะบางรุ่นมันจะหนักแล้วก็หนาอันนี้มันของแพงแต่มันดี เออแพงแต่มันดีมันเบา แล้วกันหนาวดีด้วย ตัวมันใหญ่ไปคุณพ่อเลือกไซส์ 8 ปี
Seas of love.
ลูกเพิ่งจะ6 ขวบ
Mommy, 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 mom.
ไม่สวยเลยเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่
Mom, me, mom,
นี่การใส่บูทนะ
me, mom, me, mommy, mommy, mommy.
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ใส่แบบนี้ไม่ถูกต้องต้องใส่ ให้ครอบแบบนี้ ใส่ให้ครอบลงมาแบบนี้ใส่บูท
Now can you give me the money, Mom?
เวท เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเข้าเดี๋ยวหิมะมันเข้าไปข้างในต้องใส่แบบนี้ หิมะตก ปิดปากหิมะเข้าปาก สวย มันก็ดูสวยกว่าแบบไม่มีหิมะก็ดีกว่านะ เออหมายถึงว่า มันดูสวยกว่า เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ที่นี่ต้นไม้มันแห้งแล้งมันแบบมันไม่
Mommy?
ต้นไม้เขียวๆหายากไม่มี มี หิมะมันก็ยังดูขาวๆแต่มันก็ยังมืดเห็นไหมล่ะวันนี้มันมืด
Is this my name?
เมื่อกี้ว่าสว่างตอนนี้มันดูมืดเห็นไหม แล้วอากาศมันจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดอย่างเงี้ยทั้งวันเลยยิ่งถ้าไม่มีแดดก็จะเป็นแบบนี้ทั้งวันเลย เออ
Mommy, look, I write my name.
Yeah.
Is that my name?
Okay, you like on here this way นี่ แม่ไปหาเสื้อให้ใหม่ร้านอยู่ไกล คุณพ่อ ซื้อไซส์8ไซส์8 ปี 7-8 ปีให้ลูกเพิ่งจะ6 ขวบซื้อไซส์ใหญ่ให้ไทยเถอะทะไม่สวยเลย แต่มันยี่ห้อดีอันนี้ Oshkosh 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 Carter อะไร ชอบมีหิมะชอบกันเราก็ชอบนะแต่ว่ามันจะไปไหนมาไหนลำบาก ดีกว่าไม่มีหิมะไม่มีหิมะมันจะ ไม่มีก็ดีมีก็ดีบุตรพูดไม่ถูกมันดีแบบยังไงไม่รู้
There! My name.
มืดตึ๊บโอ้ good job ไหน A ขาด A หรือเปล่า TH อ้าว <laughs> ไม่มี A ลูก โชคดีที่ใส่แมสมา เพราะว่าน้ำมูกตอนนี้ไหลมากเลย <laughs> เจอหิมะเมื่อกี้น้ำมูกไหล เยอะมากหนักมาก ดูท้องฟ้าสิครึ้มแชะ หิมะก็ตกเข้าไปตกเข้าไป โอ้ยลมแรงด้วย ลมแรงด้วยลมแรงด้วย มาแล้ว
And
ท่องไว้ท่องไว้ห้ามช็อปเยอะนะ ห้ามช็อปเยอะนะ หิมะตก <laughs> เดี๋ยวเข็นไม่ไหว คอนโดอยู่แค่ตรงนั้นเองแต่มันนะหิมะ มันหนาว วันนี้-20กว่านะ ถ้ามีลมนี่ถึง30นะ ถึง-30นะ ถ้าลมแรงมากถึง-40ด้วย พื้นสิ อากาศก็เป็นแบบนี้ เวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบนี้ ไป let's go อากาศ
Who got a cat?
กลับบ้านกัน พอดีเลย เต็มพอดีเลย ช็อปพอดีมากเลย
Mommy, I want to go home.
โอเค
No.
โอเค จะถึงบ้านแล้ว จะถึงบ้านแล้ว ไปไป this way ลูก หิมะก็ตก ก็ยังดีกว่าไม่มีหิมะนะ พูดถึงแล้ว แต่มันหนาว หนาวกว่าเดิม มันก็ดูสวยอีกแบบหนึ่ง ดีกว่า ดูนั่งดูต้นไม้แห้งๆ แสงก็ไม่ต้องพูดถึงแค่นี้ก็ดีถมเถแล้วนะ แสงแค่นี้คือดีที่สุดแล้ว เด็กชอบ ยืนให้ถ่ายรูป อุ้ย เย็นมือไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว เย็นมือมาก เย็นมือมาก สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านละ ได้อะไรนี่ ส้มถุงใหญ่ แต่ไม่ใช่แมนดารินนะ เออ ใช่แมนดาริน แต่ว่า เหมือนยี่ห้อนี้จะไม่ค่อยอร่อย แต่ช่างมันถูกดี ถูกสุดแล้ว ก็ ประมาณ300ถุงนึง ถูกสุดละ ถุงใหญ่ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นจะแพงกว่านี้ เออ อันนี้ก็ ประมาณ200บาท มะนาว ประมาณ200 220บาท เออ ประมาณนี้ green tea เดี๋ยวลองดู green tea ประมาณ200กล่องนึง ถั่วงอกปลูกไม่ทัน ถั่วงอกประมาณ60บาท ใช่ไหม ประมาณ370บาท กีวีแพงหน่อย ลูกละประมาณ 30 บาท กีวี หกลูก 180 บาท อันนี้ถูกหน่อย หัวหอมจะถูกหน่อย ถุงลงประมาณ 100 ประมาณนี้แหละ 100 ประมาณ 100 ถ้าเป็นสีแดงจะแพงกว่า สีม่วงจะแพงกว่า อันนี้ก็ต้นหอมจะแพงนะ ต้นหอมนี่2 ดอลกว่า 60-70 บาทประมาณสองต้น ต้นหนึ่ง เออ ไม่ใช่สองต้น กอหนึ่งเขาจะมีเป็นมัดใช่ไหมมัดหนึ่งก็ประมาณ 70 บาท เออ พริกแพง แค่นี้ประมาณ 200 นิดเดียว ไม่ถึงขีด 75 กรัม แพงมากพริก แล้วเผ็ดมากด้วย แพ็คหนึ่งกินได้เป็นหลายวันเลย แป้งขัดส้วม แป้งขัดส้วมก็100 กว่าบาท อันนี้ไม่แพงมากนะ สองหัวมัน 3 เหรียญนะ ก็แพงเหมือนกันนะ ไม่แพงมากก็ 80 กว่าบาท สองลูก 80 กว่าบาท ลูกหนึ่ง 40 กว่าบาท เออ นี่ ฟักแฟงเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูราคา จะมาต้มให้เด็กกิน แล้วก็ไม่ได้มะม่วง มะม่วงแพงหน่อย แต่ไม่ใช่มะม่วงไทยนะ ถ้ามะม่วงไทยนี่ลูกหนึ่งแพงมาก อันนี้มันลูกหนึ่งประมาณมัน 2.99 อ่ะ ลูกหนึ่งก็เกือบ ลูกหนึ่ง 80 กว่าบาทนะมะม่วง อันนี้คือถูกสุดแล้ว ถูกสุดแล้วมะม่วงสุก แต่เป็นของเม็กซิโก ถ้าเป็นของไทยลูกหนึ่งคือ มีหลายราคา 14 เหรียญ 15 เหรียญ 20 เหรียญ แล้วแต่น้ำหนัก แต่อันนี้ทั้งหมดนี้ประมาณ 15 เหรียญ 15 เหรียญ ก็เกือบแบบ500นะถุงนี้ก็เกือบ500นะคะ ไม่ใช่ถูกนะคะ แต่ว่าคือถูกสุด ถูกกว่าของไทยก็แล้วกันอะของไทยแพงมากไม่กล้าซื้อ ไม่มีด้วยที่นี่ไม่มี อันนี้ของเม็กซิโก อยากเอามากิน อยากกินเห็นแล้วมันน่ากิน นี่แหละค่ะ ของช้อปปิ้งวันนี้ ของเด็กเล่นต่างหาก ออกไปแป๊บเดียวก็ 80 เหรียญ ออกไปแป๊บเดียว 2,000 กว่าบาท แป๊บเดียวจริงๆ